อยู่ได้ว่าแลนสไลด์แลนสไลด์พูดทำไมคะ เพราะว่าเรา มีแค่ประชาชนเท่านั้นค่ะ ที่จะสนับสนุนเราให้กลับมารับใช้พี่น้องประชาชนอีกครั้ง ถ้าดิฉันจะบอกวันนี้ว่าปทุมเคยแลนสไลด์มาแล้วจากพรรคเพื่อไทย ปีนี้ขอแลนสไลด์อีกรอบได้ไหมคะ ขอคนทั้งเจ็ดเขตไปทำงานให้พี่น้องประชาชนได้ไหมคะ ขอให้ทั้งเจ็ดคนไปยกมือโหวตนายกให้พี่น้องได้ไหมคะ ก็เคลื่อนไม่ได้ มันเป็นเหมือนไก่กับไข่ค่ะพี่น้อง พอเศรษฐกิจไม่ดี คนก็หันหายาเสพติด และดิฉันไปหลายที่ในประเทศไทยค่ะ
อันนี้ไลฟ์วิดีโอแล้ว
บอกว่าตอนนี้ยาบ้าห้าเม็ดร้อยเจ็ดเม็ดร้อยทำไมมันถูกขนาดนั้น
วิดีโอก่อน
ทำไมมันหาง่ายขนาดนั้น แปดปีที่ผ่านมาบอกว่ามีแต่ความสงบ
สี่เมตรเลยยี่สิบเมตรยังไม่ชัดเลย
ทำไมยาบ้ามันเต็มบ้านเต็มเมืองแบบนี้คะ
ยี่สิบเมตรยังไม่ชัดเลย
เราต้องแลนสไลด์เพื่อปิดสวิตช์สว เพื่อ ปิดสวิตช์สามปอค่ะ แต่เราจะเอาสามปอเข้ามาช่วยเรื่องยาเสพติด แต่สามปอเนี้ยเป็นสามปอที่สร้างสรรค์นะคะ หนึ่งปราบค่ะ เราจะปราบทั้งผู้ขายผู้เสพให้หมดไปค่ะ เจอที่ไหนจับที่นั่น ปอที่สองเปิดค่ะ เราจะเปิดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างจริงจัง ว่าแหล่งผลิตยาเสพติดพวกนี้อยู่ที่ไหน เราจะต้องกำจัดให้หมดไปค่ะ ปอสุดท้าย เราจะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนผู้เสพให้มาเป็นผู้ป่วย และรักษาเขาให้เขากลับมากินดีอยู่ดีอีกครั้ง กลับมามีชีวิตที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงคนในครอบครัวได้ กลับมาสู่อ้อมกอดของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอีกครั้งค่ะ พี่น้องคะ ตั้งแต่สมัยไทยรักไทย เราปราบยาเสพติดสำเร็จอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ และดิฉันมั่นใจว่าเพื่อพรรคเพื่อไทยทำได้อีกครั้งแน่นอนค่ะ สิบสี่ พฤษภานี้นะคะ อยากให้พี่น้องอย่านอนหลับทับสิทธิ์ทุกเสียงมีค่า ทุกเสียงจะเปลี่ยนชีวิตของพี่น้อง เปลี่ยนประเทศไทยไปตลอดกาลค่ะ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เข้ามาดูแลพี่น้อง สสจากปทุมทั้งเจ็ดคนได้เข้าไปทำหน้าที่ให้พี่น้อง ดิฉันรับรองได้ว่าทุกคนจะกลับมามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอีกครั้ง กลับมากินดีอยู่ดีอีกครั้ง กลับมาไร้หนี้สินและวางแผนอนาคตให้ลูกหลานได้อีกครั้งค่ะ ขอแลนด์สไลด์ที่ปทุมธานีได้ไหมคะ เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคทั้งจังหวัดเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงเฮดังๆให้
เสียงจากประชาชนปทุมธานีดังๆ
ขอเสียงชาวปทุมธานีที่จะแลนด์สไลด์ไปกับเพื่อไทยหน่อยค่ะ
เลือกไม่เลือก กาไม่กา กาพรรคเพื่อ กาพรรคเพื่อ ปรบมือได้เฮดังๆ